เรื่องค่าไฟอย่างจริงจังนะคะได้ทันทีเลยในหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน
ครับ
ในการที่ฟ้อง ต่อศาลอาญาทุจริตกลางคดีแรกจะฟ้องทั้งหมด3คดีนะคะเป็นคดีแรกฟ้องผู้เกี่ยวข้องในกรณีที่
อ๋อ
ทำหน้าที่บกพร่องผิดพลาดนะคะ ว่า ไปทำสัญญาที่ เสียเปรียบดิฉันเรียกเปรียบเสมือนสัญญาทาสทำให้ประชาชนเนี่ยเสมือนถูกปล้นค่าไฟ ก็ต้องแฟร์ๆว่าเกิดขึ้นมา2รัฐบาลนะคะตามข้อเท็จจริง ก็ไปให้ สัมปทานโรงไฟฟ้าเนี่ย มากเกินความต้องการของประชาชนซึ่งก็ต่อเนื่องมาทั้งสองรัฐบาลเลยนั่นทำให้มีโรงไฟฟ้ามีกำลังผลิตเนี่ยเกินความต้องการถึงเกือบ 60%
ไฟฟ้าสำรองก็มีเยอะเกิน
เยอะเกินค่ะก็เรียกเป็นไฟสำรองเหมือนเรียกให้ดูดีว่าเป็นไฟสำรอง
ล้น ครับ คือไทยสร้างไทยเนี่ยนำเสนอนโยบายใหม่ด้วยแล้วก็ไปฟ้องศาลเพื่อแก้ต้นตอด้วย
ก็3 อย่าง 3อย่างเลยค่ะอันที่1คือถ้าไม่ฟ้องมันก็แก้สัญญาไม่ได้
ย้อนกลับไป 3อย่าง
มันต้องฟ้องก่อน
อ๋อต้องไปรื้อตรงนั้นด้วย
มันต้องฟ้องก่อนค่ะค่ะแล้วต้องฟ้อง3คดีด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ทำทันทีเลยเนี่ยนะคะก็คือ1ฟ้อง ผู้ที่รับผิดชอบนะคะซึ่งก็เป็นใครก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยเราจะฟ้องในเรื่องของเรื่องแก๊ส
ครับ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ย เรามีแก๊สอ่าวไทยน้อยนะคะแต่ ที่มีน้อยเนี่ยก็ควรจะเอามาผลิตไฟให้กับพี่น้องประชาชนก่อนไม่ใช่เอาไปขายให้ ปิโตรเคมีที่มีกำไรเยอะแล้วไปซื้อแก๊สแพงๆเข้ามาแล้วเราก็ตั้งคำถามว่าบริษัทที่นำเข้าแก๊สกับบริษัทที่ผลิตไฟเนี่ย มันเป็นบริษัทใกล้เคียงกันมากมันมีอะไรหรือเปล่าที่ซ่อนเร้นนะคะก็ตั้งคำถามนะคะอันที่3ก็คือ
อันนี้เรื่องแก๊ส
ฟ้องคุ้มครองนะคะในศาลปกครองเนี่ยคุ้มครองที่ อนุมัติใหม่ เพราะว่าไฟมันเกินเยอะอยู่แล้วแล้วก็เราไม่ได้อยู่ในเศรษฐกิจที่
ครับ
ขาขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีไฟสำรองถึง60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
แล้วก็คุ้มครองว่าอย่าเพิ่งสร้างนะคะนั้นการฟ้องเนี่ยเราเริ่มฟ้องแล้วแล้วถ้าใครเห็นด้วยช่วยกันมันเป็นเรื่องของทุกคนดิฉันคิดว่าทุกคนใน
ครับ
บน panel นี้เนี่ยก็เห็นด้วยแหละนะคะก็ช่วยไปลงชื่อสนับสนุนในเพจของ
ครับ ครับ
Facebook ไทยสร้างไทยนะคะ